ไปแน่ เหนื่อย
เหนื่อย วิถีหากินของชาวบ้านนะครับ การดำปลา ก็เป็นรายได้อีก อย่างหนึ่งครับ ได้ก็หากินกันไป ครับปลากระทะตัวสวยๆครับ ฝีมือพานอ่างครับ
ไม่อยากให้เสียอึด
ขึ้นมาอีกแล้วครับหนึ่งตัวสวยๆครับ เป็นปลากระทะครับผ่านปลาผ่านอ่าง
โอ้ย คอแห้งเข็ด
ผ่านอ่างดำปลาก่อขวาง ดำมากับ20 ปีนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังดำอยู่นะครับมีเวลาก็ออกมาหากินกันครับ นี่ก็คือพงพาง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วครับว่า พงพางก็เริ่มหมด คนหากินก็ดำปลาก็วิธีการดำปลาก็คนหากินก็น้อยลงก็มีแต่รุ่นเก่าๆพอยังหากินกันได้อยู่ครับ อันนี้ก็เล็กจะเล็กหน่อย
โอ้โหหัวเหรอ โอ้
นั่งถ่ายคลิปอยู่ โอ้โหผ่านอ่างครับได้ครับอีกหนึ่งตัว ตัวนี้สวยมากครับ
ไอ้โยเอ้ย
ทำไม
เหนื่อยดิ
<laughs> ลมว่าวลงไว้เนี่ย ลมว่าวลงฉุยๆเลยเนี่ย
ไม่มีผลแล้ว ว่าเจอแต่ตัวเล็ก เฮีย ตัวใหญ่เสือก
โอ้โห
ตัวใหญ่เสือกแอบอยู่ แอบอยู่
หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยโอ้โหสวยๆ <laughs> ตัวใหญ่แอบด้วยนะ
เอ้ยมันแอบข้างข้างข้าง
เออ
เออ
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก ไข่เลยนะแล้วจะไข่นะ
พอได้กิน